สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกมุมทุกแก่ บ่ว่าประเทศไทยบ่ว่าประเทศนอกต่างประเทศนะครับ ที่กำลังติดตามรับชม ครับพามาเบิ่งงัวคือเก่าครับมื้อนี้เป็นงัวราคาถูกๆเด้อครับเด้อแต่ว่ามื้อนี้ สิเป็นแม่ลูกลูกแม่ทั้งหมดเลยนะครับลูกนี่มีแต่พอดีๆครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้เดินทางมาเมืองพลครับ เป็นงัวของงัวของครูต้นนะครับเนาะ พิกัดบ้านหนองคูล่อง ตำบลลองค้อม อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับมื้อนี้เบิ่งกันบ่หลายเบิ่งกันสามโคมหรือพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงก็สามารถมาสัมผัสได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ราคาหมื่น กว่าๆเด้อครับเด้อแต่ว่างัวหันมีแต่ตัวงามๆสำหรับผู้ต้นทุนหน่อย เงินบ่หลายครับมื้อนี้ เบิ่งกันให้จบครับสามโคม ครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ ผมสิพา นำพาพี่น้อง ไปเบิ่งเทละตัวนะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับครูต้นครับ
ครับสวัสดีไอ้น้องออนทัวร์ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับทางไกลทางไกลครับมื้อนี้คือเก่าครับผมมาพ้อกับไอ้นั่นเด้อมาพ้อครับอ่างัวแม่ลูกสามโคมอยู่ฟาร์มผมครับมื้อนี้แบบว่าเอ่อผมบ่เคยมีโปรโมชั่นดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้ผมเปิดราคาแม่ลูกลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกพริกแดงเอกสารใบหลอดครบทั้งสองตัวนะครับทั้งสองโคมเลยนะครับมื้อนี้แม่ สดสดสวยๆสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าฮอดร้อยสี่สิบแปดฮอดร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบทั้งสามตัวเลย
อืม
ครับผมแม่ดีๆอ้างดีๆไงลูกหนาๆแม่น้ำนมดีๆครับมือนี้ครับห้ามพลาดครับผมนี่ราคาเกษตรกรมาแบ่งปันเลยครับ
อ่ะ ครับ ซื้องัวอยู่ทางเฮานี่ประกันอิหยังครับ
ประกันนี่คืออ่าซื้อว่าประกันสากลนะครับประกันสากลหลังออกจากฟาร์มผมหนึ่งเดือนเต็ม
อืม อืม
นะครับหนึ่งเดือนเต็มแต่ว่าบัดนี้มือนี้เด้อครับเด้อมือนี้สิเปิดราคาคือราคาหน้าคอกครับ
โอ้
ราคาคือว่าเปิดแล้วก็คือเป็นราคาขายเลย ราคาเปิดได้อยู่แต่ว่าต่อรองได้นิดนึงแต่ว่าออกคาเราเอาเอง
เป็น เป็นราคาเบียดต้นทุนเลย
แมนครับเบียดต้นทุนเลยครับอันนี้ก็คือแบบว่าเอาแบบว่าเอามา
เอาใจผู้เงินบ่หลายเนาะ
แมนเอาใจผู้เงินบ่หลายผู้มีเงินหน่อยอยากได้งัวงามๆไปเลี้ยงอยากได้งัวไปพัฒนาสายต่อ
อืม อืม อืม
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เวลาที่หน้าที่ท่องที่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเกษตรกร หันวางงัวถือเทขายถิ่มเบิด
อืม อืม
แต่ว่าเฮาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับมื้อนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
มื้อนี้ครับมีแม่พันธุ์สวยๆบ่ต้องไปคัดเลือกไสเห็นแม่แล้วส่งลูกแล้ว ปินตะเก็บไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์แน่นอนครับผม
ครับ เอาพี่น้อง ช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทรศัพท์ผมครับศูนย์ แปด ศูนย์ครับ สี่ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือว่า
เบอร์นี้
ไอ ดี ไลน์ กะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า ครับ
เบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันครับผม ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์เดียวกัน
หรือ ติดตามทางฟงทางเฟซ
ทางเฟซก็เป็นภูวนันท์สายกลางเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม
นี่ นี่พี่น้องมาตามนี้เลยเนาะ
ครับผมมาตามนี้เลย
บัดนี้พามาเบิ่งงัวครับ
เบิ่งเลยครับแม่ลูกคุ้มแรกนี่ครับ
โดนๆพอกันเท่านึงครับ
โดนโดนแบบนี้มีมาให้เท่นึงครับแม่เป็นงัวเท่าโบสครับลูกสาวเคฟสามหนึ่งครับผมเอกสารใบหลอดครบครับ
อ่า พี่น้องก็ถามหาอยู่เด้ เอ็น เอฟ ซี ถามหาอยู่ว่าคือบ่ เห็นไปหาคู่ต้นแน่พะนะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดกิจการหยังอยู่หั่นว่ะ
ครับ
ก็เลยว่าจักฉันดอก <laughs> มันมันมีงัวละมั้งกันดอก
ครับผม
บานี้มาพอแล้วครับมาถามเราว่า ไป หาคุ้ยมาขายพะนะ
แมนครับผม
เอาพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้ควายน้อยสามารถโทรมาสั่งโทรมาจองได้เด้อครับเด้อ
ใครจะได้คุยหน่อยเลยครับ
แมนตัวละสามพันสี่พัน
มีอาทิตย์ละสามสิบสี่สิบตัว
แมนครับ
โอ
นำเขาอาทิตย์ละสี่สิบตัวครับผม
้ อาทิตย์ละสี่สิบตัว
เป็นยาอันนี้คือเป็นสี่สิบตัวนี่ยืนพื้น
ยืนพื้น
แมนราคาเริ่มต้นที่สามพันเก้า
คือ โอ้บ่เหลือบ่เหลือ
บ่เหลือครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเพิ่นสนใจราคาถูก
โอ้โห เอาเอาเอาพี่น้องขันอยากได้ คุยหน่อยด้วยครับหมู่อัน เวียดนามซื้อแม่ไป
ครับ
กู้ต้นเอาลูกมา
ครับ
ราคาเบาๆ
ครับผม
เบิ่งกันคมแรกครับเบิ่งงัวกันครับมื้อนี้
มานี่เบิ้งงัวครับมื้อนี้เอาของ
เอาครับเบอร์ที่หนึ่งเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ลูกหนาดี
ชุดแม่ลูกลูกแม่ครับ
ดี
แม่สูงกว่ามาร้อยสี่สิบแปดครับผม
แม่นี่ร้อยสี่สิบแปด
อ่างโพนดีไงแห้งครับผม
เป็นงัว
นาเขา
เวทใหญ่เด้อครับเด้อ
โอ้เวทไงครับ
อืมเป็นงัวเวทใหญ่ ให้ลูกดีแน่นอนครับงัวซุมนี้
ครับผม
พี่น้องคันสิเลี้ยงงัว เพราะว่าตัวนี้เป็นตาเลี้ยงเพราะว่าโพนเลิก
โพนลึก
ลำโตโค้งสร้างไงแข้งขาดี
ครับผม เขาเอิ้นว่ายังก็ปากสร้างยังก่อหึงครับ
เครื่องดำ อืมท้องสร้างอ้างดีกินยาเก่งให้ลูกงาม
ปากยังก่อ ท้องสร้างอ้างดีแมนครับระเบิงดู
เอามาเบิ่งลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกเพิ่นเนี่ยครับมีตามเอกสารครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อันนี้เป็นง้อลูกคอกผมนะครับเนี่ยเด้อ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเอกสาร
นี่ครับ
อ๋อ เคเอฟสามหนึ่ง
เคเอฟสามหนึ่ง ครับ
เกิดวันที่
เอ่อ
กำหนดคลอดวันที่สามเดือนสี่หกแปด
แมนครับ
ไล่เอาพี่น้องบ้าน
เดือนสี่สองเดือนกว่าเขาสองเดือน
อ่า อ่า
แมนครับ
บ้านนี้ลูกตัวที่ใดเนี่ย
ตัวนี้สิเป็นตัวลูกตัวที่สามครับผม
ลูกตัวที่สาม
แมนครับ
อ่าพี่น้องครับลูกตัวที่สามกับบอนเถ่าบอนแก่
ครับ
ก็ยังให้ลูกดีอีกสี่ตัวห้าตัวนี่สบายสบาย
โอ้สบายครับผม
อ่า งัวแม่เพิ่นนี่หน้าตูนนู่นปากไงดิครับนี่
กินหญ้าดีแห้ง
หนังออกจะดีๆจังหน่อยแล้วโครงสร้างไงดี
ครับ
ลูกให้ลูกแดงเลยนะครับงัวขายให้ลูกแดง
ให้ลูกแดง ที่สำคัญนี่ลูกดีแห้งไอ้
อืมโอ้ลูกเนาะ
หนังหนาซาดีลูกเคฟสามหนึ่งครับผม
โอเคสามหนึ่งถ้าเบิ่งพัฒนาการเพิ่นเด้อครับเด้อหกเจ็ดแปดเก้าเดือนไปหั่นโอ้พี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อครับเด้อ
ครับ
บ้านนี้สูงนี่ร้อยสี่สิบห้าบวกแน่นอน
โอ้ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
อืม
แน่นอนเลยเปอร์เซ็นต์
เอาพี่น้อง
ครับผม
ตามที่ว่าไว้ ว่าราคาดีๆเปิดไปราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เปิดไปที่หนึ่งหมื่นเก้าพันครับหนึ่งหมื่นเก้าพันครับผม
โอ้
<laughs>
แม่บักไงเนี่ย
แม่บักง่ายๆนี่แหละผมนี่แหละครับแม่ง่ายๆโยกโยกง่ายๆลูกเขามางามหนาๆเนี่ยครับอ้อมลูกเนี่ยครับ
พร้อมลูกเนี่ย ว้า
เบิ่งดูครับคุณนะ
หนึ่งหมื่นกว่าพันพี่น้อง
หมื่นเก้าพันครับแม่ใหญ่ๆเสียครับ
ปันมันราคานี่นี่รับหนาคอกเล่นบ่
แม่นครับต่อรองได้อยู่ครับนิดนึง
โอ้โอ้ตั้งต่อรองดีอยู่ติ
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ป๊าดพี่น้อง
ต่อรองได้อยู่ต่อรองได้อยู่
<coughs> หนึ่งหมื่นกว่าพันนั่งต่อได้เสย
ครับ
โง่บ่แม่นตัวนี้น้อยเนาะ
โอ้
ผู้ผู้ซื้องัวช่วงนี้จึงเป็นโอกาสดีครับเนาะ
โอ้เป็นหน้าหน้าที่ท้องเพิ่นเลยครับ
หน้าที่ท่องของเพิ่นเลยเนาะ
แม่นไอ้เพิ่นเบิ่งโดนๆงามๆโลดครับเพราะว่ามันบ่หลายโคม
อืม แต่ว่าผู้ผู้ซื้อดีนะครับแต่ว่าผู้ขายบ่ดีช่วงเนี้ยเพราะว่า
ครับ
จังซี่แม่หมื่นเก้าแม่ เอาพี่น้องขึ้นเบิ่งเปียง หมื่นเก้าพันต่อรองอีกนิดหน่อย ลูกงามๆนี่ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับนี่มีใบด้วยครับเด้อ นี่โอ้ย มึงสูงนี่ร้อยผมว่าเกือบเกือบร้อยห้า นะครับเนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพันครับเอา แม่เพิ่นนี่เป็น <coughs> เท่าโบสถ์ได้พี่น้องเด้อ
เครื่องดำ
เท่าโบสถ์หน้าดี
พุ่นนะงามคักงัวแม่นี่โอ้โหผมว่า มัน
อันนี้
น่าเก็บ
อันนี้เป็นงัวลูกคอกเลยเห็นบ่
แม่นเป็นงัวลูกคอกเลยครับนี่ใบผสมอยู่น้ำผมเลยครับนี่
อ๋อนี่คอกใส่เบิ้งผสมอยู่ที่โอ้นี่นี่นี่
เนี่ยครับ แม่นซื้อผมเลยครับนี่ภูวนันฟาร์มนี่ครับเห็นว่านี่
เจ้าของ พันวัวชื่อนี่ครับ
แม่ขาวโบดนะครับ
นี่ภูวนันท์ฟาร์มโอ้ผสมอยู่นี่
แม่นครับ
งัวลูกคอกโอ้เอา
<laughs> รับประกันได้เลยครับเห็นหมองที่มาที่ไปเลยครับนี่
รับหมดสุดเนี่ยเรื่องประกันนี่เนาะ
แม่น มันไงบ่ต้องห่วงครับ
หนังหนาเด้
นี่แหละครับงัวเลี้ยงเขาต้องเอาแบบนี้
แมนแมนแมน เรื่องสิล่ะ
โอนไง
คือว่าเพิ่นให้ลูกมามันก็ตัวดี
แม่นครับ
ตัวแม่เพิ่นก็ตัวดี
เบิ่งล่ะเบิ่งถ่ายเบิ่งน้ำนมเพนโลดโอ้ย
อืม เบิ่ง เบิ่งนิสัยแล้วคุณดีเนาะ
คุ้นคุ้นครับจับได้ไปได้ครับงัวแม่นี่ มันเป็นงัวเลี้ยงอยู่นี่
เป็นงัวเพิ่นเลี้ยงอยู่นี่ประจำเลยครับเด้อ
แม่นครับ
มื้อนี้ปล่อยออกครับเพราะว่า
มันหลายครับ
มันหลาย
สิบห้าสิบหกตัว
คุณอ่ะ
ซุ่มซุ่มหนึ่งเอาไปเลี้ยงทงหน้าโคกแล้ว
อ๋อแต่ว่าพี่น้องเห็นห่างหายไปนี่บ่ได้ไปไสเด้ครับ
ครับผม บ่ได้ไปใส่ครับไปขายคุ้ยครับ
ขายคุ้ย
ขายคุ้ย
คือคุ้ยน้อยกำลังเป็นกระแสครับช่วงนี้
แม่นครับขายคุ้ยน้อยครับ
คุ้ยกำลังเป็นกระแสมันราคาถูกเยอะพี่น้องเอา
แม่นเอาหลักพันใหม่พอพี่น้องครับ
ตัวละ สามพันเก้า สามพันห้า ก็มี
มีครับ
สี่พัน ก็มี
มีครับ
มีแต่ตัวงามๆพูดน่ะ
สูงสุดที่หกพันห้า
สูงสุดหกพันห้า หกพันห้านี่เป็นร้อย
ครับ โอ้รอสูแม่นครับใหญ่แล้วใหญ่แล้วหกพันห้า
สามติ ร้อยสามวูใหญ่อยู่ดิครับ
บัดนี้แต่ว่าสิแพงขึ้นไปก็คือสิมีขันงามๆคือเป็นเผือกเผือกมันหายาก
อืมอืมคุยเผือก
คนต้องการหลาย
เอาพี่น้องคันอยากได้งัวก็จังคอยโทรมา
แม่นครับ
คุยก็จังคอยโทรมาเนาะ
แม่นครับผมหาให้ได้เบิดแล้วครับ
อืมโทรมาหาคุณต้นนะครับ บนนี้ไปใช้เลยครับเห็นห่างหายจากช่องอันนั้นทั่ว
<laughs> ครับ
แต่ว่าช่องคุยเพิ่นก็ทายอยู่เนาะ
ช่องควายไทยอยู่ครับ
อ้าว
ไทยทุกอาทิตย์เลยครับ
ติดตามมึงนะครับเด้อ
แม่นครับ
ไปเบิ่งเบอร์ที่สองครับบัตรเนี่ย
ครับ ครับ
เอาเบอร์ที่สองครับ
แม่ลูกลูกแม่
กับเป็นแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ครับแม่ลูกแรกครับเนี่ย
อันนี้แม่นี่เป็นงัวลูกแรกนะครับเด้อ
ลูกแรกได้สดอีกตั้งหากบาทเนี่ย
ถือว่าได้สดบาทเนี่ยวันนี้ลูกเพิ่นนี่จักเดือนครับ
ลูกพันธุ์คือกันครับเนี่ยตอนนี้ลูกพริกแดง
ฮะ จะเบิ่งใบ
ลูกพริกแดง อันนี้เป็นง้อบ้านน้องโจดครับเนี่ยบ้านใกล้ๆบ้านบ้านใกล้เคียงเคียงผมนี่แหละ
อ๋อ พ่อสี
ครับ
ซื้อพอซื้อเจ้าของว่า
ครับ
บ้านหนองโจดตำบลลอมคอมมันติดกันใกล้ๆกันครับ
ครับผม บ้านติดกันนี่แหละครับใกล้ๆฟากทางรถนี่
ออกไปทางตะวันตกอยู่เนาะ
แมนครับผม
อ่าคลอดยี่สิบหกมีนาคมหกแปด
ครับไล่เลียกันเลยครับอันคอกอยู่เฮียนอยู่หน้าผมเนี่ย
มีนาเมษาพฤษภามิถุนาสองเดือนกว่า
แม่นครับผม
โอ
ลูกพริกแดงครั้บ
เอาบัดนี้มาเบิ่งลูกครับมาเบิ่งลูก ลูกพริกแดงนะครับเป็นรั้วลูกแรกนะครับเด้อนี่ครับนี่มันนี่คุณต้นหาราคางามๆโอ้ตัวแม่เพิ่นนี่ให้หัวโล้นแล้วเนาะ
ครับผม
เอาพ่อติปิ
มันเป็นลูกแรกครับผม
ลูกกับพ่อมีเขาเด้
บ่มีท่านมีเขาครับ
แม่นี่สูงหลายปานนี้ครับ
แม่โอ้ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยห้าสิบฮอดจีดอกบ่ฮอดก็เหลือหน่อยครับร้อยสี่สิบแปดสี่สิบเก้าฮอด
เอา เอาอยู่วางร้อยสี่เจ็ดที่แปดสี่เก้า
แม่นนี่แหละนี่แหละประมาณนี้แหละ
อยู่วางนี่ได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
ให้ลูกมานี่แหละแดงจึงครึ่ง
ครับผม
แม่เพิ่นออกสีเหลืองๆนวลๆเนาะ
ครับแม่นวล
นมเนิ่มดีคอแข้งขาเล็บเอา
ลูกแรก สดได้สดอีกต่างหากโอ้ยแต่กี้ผมก็ยังว่า
บัดนี้เป็นตาเลี้ยงเด้อบัดนี้พี่น้องบัดนี้ได้สดพร้อมนี่
ได้สดพร้อมใหญ่ยาว
นี่ งัวบ้านๆอยู่น้ำคอกแถวๆบ้านเฮานี่แหละครับ
แม่นครับอยู่แถวนี้เบิดครับ
เออหามาน้ำมูนี่ละมันถือกันเลยหามาฝากพี่น้อง
ผู้ ผู้เพิ่นอยากขายอยากขายออก
อ่า ซื้อยังเพิ่นอยากขายนี่แหละเนาะ
อืมซื้อยังเพิ่นอยากขายครับผู้ใดอยากพ่อนี่
ไม่ค่อยได้ถือ ขายยังเพิ่นอยากซื้อนี่ละเอ้า
แม่นขายยังเพิ่นอยากซื้อนี่ละ
พี่น้องอยากซื้อก็โทรมาบาดเนี่ย
ครับผม
แต่ละลูกอุพี่เอา
ลูกสาว
ไปหาแม่เบิ่งนี่ละ
ลูกไปหาแม่ลูกมา
หาแม่เบิ่งเด้อเอาให้ลูกเขาเขาท่าเนาะ
ครับผม
บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
หมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
นี่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
<laughs> แม่นครับหมื่นแปดห้าร้อย
นี่ละเบิ่งแล้วมากระโทรมาเบิ่งนี่ละ
ได้สดได้ไงต่างหากว่าแม่
บัดนี้ต่อได้บ่บัดเนี่ย
เล็กน้อยครับเล็กน้อย
ต่อได้คือกัน
ต่อได้คือกันบ่ได้หลายมันโอ้ยแต่ขายเนื้อก็เกินเนื้อแล้วครับแม่เพิ่น
นี่เอาพี่น้องยังต่อได้เสยนี่ เอ้ยยังต่อได้อีกอยู่นี่พี่น้องเนี่ย
ครับผม
ถือแล้วบ่แล้วยังต่อได้อีก
<laughs>
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยก็ซ้ำงัวสาวตัวเนาะ
แม่หมื่นแปดห้าร้อยครับผม
แต่สมัยตะกี้ตกท้องก็ได้ตัวสองหมื่นไหม
โอ้ยแม่นครับไอ้ลูกลูกแม่อีกลูกพริกแดงมีหลอดเอกสารครบเบิดแม่ชุดสองชุดนี่แม่
อ่ะ ลูกสาวพริกแดงเด้อครับเด้อ
ครับลูกสาวพริกแดง
มีใบให้พร้อม
เอกสารครบครับหลอดใบครบเบิดเลย
อืมอยู่นี่หมดเลย
แม่น
นี่นี่นี่เอา
แม่แม่ได้ลูกแรกอีกต่างหากเนี่ย
หน้าขาดำเนาะ
ขาดำเครื่องเครื่อ้งเครื่องอม
โอ นี่น่าจะติดกระทบนิดนึง
ครับผม
หนาดีเด้อครับแม่เพิ่นหนังหนาดิ
โอ้ยมีลูกได้อีกโดน
หนังหนาเบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อเบิ่งไกลๆนี่พี่น้องนี่
นี่แหละครับมื้อนี้มีแต่เด็ดๆเลยมื้อนี้
ครับเอาราคานี่มักโทรมาเนาะ
ครับผม
เบอร์ที่สามครับเบอร์สุดท้ายมือนี้ครับ
เบอร์สุดท้ายท้ายสุดครับบาท
ไม่แม่นแขนครับแขนเนี่ยเนาะ
ครับ
แขนถึงงัว
แทนทั้งอันราคา
แขนถึงราคาโอ้ยพี่น้อง
ลูกอันนี้ลูกใหญ่เลยครับเนี่ย
เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่
แม่นี่บ่จักว่าบ่บ่บ่เนี่ย
ไปอะไรแม่มาเบิ่งครับโอ้ไปอะไรลูกว่าเบิ่งบัดเนี่ย
บ่แน่ใจว่าท้องไป
เจ้าแม่นี่ได้พี่น้องนี่ทั้งอ่าเครื่องดำครับติดโบสหลายหลายครับ
ลูกได้ลูกลูกแรกอีกต่างหากเด้ครับ
คุยหลังก็ดำได้แม่นี่โพนก็ดี
โบด
แข้งขาดีหมดว่าสีขาวๆแต่ว่าติดโบสที่ครับบัดนี้เห็นลูกปัดไทยสีแดงเนี่ยบัดเนี่ย
แดงจึงครึ่ง
อืมเป็นงัวลูกแรกกันบ่ครับ
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นงัวลูกแรกโอ้บัดนี้ตัวลูกแรกเป็นแม่
ลูกสาวใหญ่อีกต่างหาก
งัวหมูนี่เด้ให้ลูกงามหมูเขาลูลูลีหมูเขาปิ๊บปิ๊บเปื้อนี่ลูกงามในซุหมูเนี่ยน้ำเต้น้ำรังเงาอาลาดดีครับนี่ลูกสาวนี่เพิ่นนี่ได้จักเดือนครับ
ลูกสาวแม่นี่น่าจะได้หกถึงเจ็ดเดือนแล้วครับเพราะว่าแม่เพิ่นมีคุ้มฝูงอันนี้อันนี้บ่แน่ใจว่าท้องไปแม่เพิ่นเด้อบ่แน่ใจว่าแม่เพิ่นนี่เป็นท้องไปเฮาต้องไปตรวจเอาเด้อครับบ่ได้ประกันเด้อ
มันเพิ่นมันมันเอามาเพิ่นมีงัวคุ้มฝูงติ
แม่เพิ่นมีงัวพอพันธุ์ครับผม
โอ้ ลูกสาวระดับนี้คันแม่นมีงัวพอพันธุ์อีหลีน่าจะติดเด้เนาะ
น่าน่าแม่นครับ
อาจจะท้องเลยเนาะ
อันนี้อันนี้เฮาก็บ่จัก
อืม
เพราะว่าเฮาบ่ได้ตรวจราคานี่ครับบ่บ่บ่ได้ตรวจให้
เออ เอา ลูกก็งามจังซี่ครับแม่ตัวดีๆจังซี่เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับนี่
ครับ หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยโอ้เข้าท่าแล้วมื้อนี้
แม่นครับ ครับผม
แม่นี่ร้อยสี่สิบถึง
ว่าสี่สิบห้าขึ้นอยู่ดอกไอ้
สิบห้าบ่
แม่นขึ้นอยู่บวกลบ
สิบห้าเห็นอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ลูกกินร้อยยี่สิบขึ้นเนาะ
แม่นแม่นี่สิลูกใหญ่กว่าหมู่แล้ว
แต่ว่าลูกใหญ่กว่าหมู่เด้อครับแม่นี่
ลูกใหญ่กว่าหมู่
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยวะติ
ครับผม
ห่วย
ซ้ำกันครับสองคมนี่ซ้ำกัน
คันเอาไปสองโคมนี่ก็สิต่อแค่แน่อยู่เด้เนาะ
ต่อได้อยู่ครับ ออกคารถเอา
เอาเบอร์สองกับเบอร์สามนี่เนาะ
แม่นเบอร์สองกับเบอร์สามนี่
อันนี้เบอร์สามนี่ครับนี่
อันนี้เบอร์สาม
พี่น้องครับทุกเบอร์หนึ่งสองสามนี่ออกคารถเองนี่ครับ
ออกค่ารถเอาเองเด้อ
เพราะว่าคู่ต้นว่าขาย เกือบเกือบสี่ชิดต้นทุนแล้วล่ะ
ชิดต้นทุนนะครับผมคือผมบ่ได้มีเพราะอีหยังมาฝากพี่ต่อน้องผมก็
อืม
เอามาเปิดแบ่งเอาเอ่อราคาย่อมเยา ราคาที่
บอกง่ายๆซะเนาะไปเห็นงัวเพิ่นขายแล้วก็ฟังเบิ่งราคาแล้วมันถูก
แม่มันถือครับ
ก็เลยอยากได้มาฝากพี่ต้นน้อง
แม่นเห็น
ผู้
เพิ่นอยากขาย
ทุนบ่หลายแหม
แม่น
<coughs> คันผู้ทุนหลายก็อยากได้พุ่นละหนาลึกตึ้นลึกตึ้นแดงองตรงเต็งพุ่นละคันผู้ทุนหลายเนาะ
อันนี้เหมาะกับการเอาไปพัฒนาต่อครับเพราะมันบ่เป็นงัวขี้ไร่แหม
โอ้ยแม่นเลี้ยงจังได๋บ่ขาดทุนแล้วเนี่ยสองโคมสามโคมเนี่ย
แม่นครับ แม่นครับผม
เพราะว่าทุนมันน้อยเด้
ทุนมันน้อยครับ
ปีหน้าลูกก็ใหญ่แม่ก็ต้องทับก็ต้องได้ลูกอีกมั้งล่ะ
แม่นครับผม
ฮอดปีหน้ามันก็ต้องได้กำไรอีก
แม่น
นี่เลยครับเฮ้อ นี่ แม่เบอร์หนึ่งแฮงใหญ่คักเด้พี่น้องมันใหญ่คักอีหลีอาจจะชนร้อยห้าซั่นล่ะ ติดโบสทุกตัวบ่ติดตะเบอร์ที่สองนี่ครับนี่
เบอร์ที่สองแต่ว่าลูกติดอยู่
เบอร์สองเครื่องอมได้ให้ลูกดี แม่นี่ก็ให้ลูกงาม ตัวงัวกับตัวงามเด้ครับพี่น้อง เอาขันอยากก็เบิ่งตัวจริงก็มาเนาะ ราคานี่ก็ต่อรองได้เล็กน้อย พี่น้องรับเองนะครับเด้อรับเองเป็นราคารับเอง เพราะเปิดเบียดต้นทุนเนาะ เอา ถ่ายคลิปบัดเนี่ย
ครับ
มีหยังบอกพี่น้องให้อีกวะ
ก็ผู้ใดอยากได้ก็เฝ้าโทรมาเลยครับผมผู้ใดที่ยังลังเลอยู่ครับผมผมมาเลี้ยงไปสามสามชุดเนี่ยหนึ่งสองสามนี่เฮ็ดจังได๋ก็ว่าขาดทุน
ครับ
บ่ขาดทุนแน่นอนครับสำหรับเกษตรกรพ่อพี่น้องมือใหม่เด้อ
ครับ
ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงงามๆครับ
แม่นมือเก่าก็บ่ขาดทุนดอกครับ
ครับผม
เอา
แนะนำแนะนำครับ
บ่ต้องโอเอลังเลใจ
ครับผม
ความโอเอลังเลใจเป็นบ่เกิดแห่งความบ่แน่นอนครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะคุณต้นเนาะ
ครับ ครับผม
คลิปนี้ผมอนันต์โทคุณต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ